สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทาง3ลาวนะครับก่อนรอบดึกนะครับผมเนาะก็จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับผม ก็มาสายลูดแล้วก็เด่นรองแล้วก็เจาะนะครับพี่ๆน้องก็ถือว่ามา3รอบเลยนะครับ ลาวสามัคคีให้2กับ6ผลที่ออก52505นะครับ ใครเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่25นะครับมาสายรูด ลาวสามัคคี VIP ให้2กับ8ผลที่ออก02960นะครับอันนี้ก็เน้น28เนาะเข้ามา29นะครับ8ไม่มาใครเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่29ลาว VIP ให้0กับ6ผลที่ออก013806ไม่มาใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่0880นะครับ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปเมื่อคืนนี้เนาะว่าในรอบ VIP เนี่ย ถือว่าแนวทางเดินดีนะครับเดินดีกว่ารอบอื่นๆเนาะไม่มารูดก็มาเจาะนะครับเจาะนี่ก็ถือว่ามาเน้นๆเลยนะครับ ก็มีพี่ๆหลายท่านที่ติดตามเนาะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับในค่ำคืนนี้เนาะชื่นชอบในรอบไหนแอดก็ขออวยพรให้ ทุกท่านนะครับโชคดีก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่เนาะ สำหรับนะครับ ลาวนะครับสามัคคีแล้วก็ ขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเมื่อกี้นี้ไอเนาะ ขออภัยด้วยนะครับ ลาวสามัคคี ผมให้ไปที่เลข0กับเลข4นะครับพี่ๆรูดไปที่เลข0 02 06 08 42 45 48 3ตัว402นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ลาวสามัคคี VIP ผมได้เลข8กับเลข4นะครับพี่ๆเนาะรูดไปที่ เลข4 40 46 49 80 86 89นะครับ3ตัว840นะครับ ส่วนลาว VIP ส่วนลาว VIP นะครับให้ไปที่เลข 2 กับเลข 8 นะครับพี่น้อง รูดไปที่ เลข 8 81 82 83 02 01 03 นะครับ นะครับพี่ๆผมว่าจะให้เลข2เนาะเป็นเลข0ซะงั้นนะครับไม่เป็นไรนะครับเนาะ ให้0กับ8นะครับพี่ๆ หรือว่าท่านใดชื่นชอบ2เนาะให้0กับ8นะครับ3ตัวนะครับผมให้ไปที่083นะครับผม083เนาะ ก็ถือว่าใน3รอบเนี่ยติด8นะครับพี่ๆเนาะขอให้มาก็แล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ3ลาวก่อนรอบดึกนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีในค่ำคืนวันที่15นะครับกุมภาพันธ์2568นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ